อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์สดเลยครับ ช่วงนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไลฟ์สดฮะ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยอยากจะไลฟ์อยู่นะครับ พอดีงานเยอะนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์สดเลยช่วงนี้ อ่ามาคุยเฟื่องเรื่องเฟสฮะ เดี๋ยวพามาดูอะไรนี่ฮะ อ่าอันนี้เป็นของเถื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น อ่าคอร์ส อี ซี สองร้อย นะครับ ลูกค้าส่งมาให้เรา modify เบสนะครับทำเบสล้วนๆเลย อันนี้ลูกค้าเอาไปเล่นที่งานโชว์นะครับ ไปเล่นกับเพื่อนด้วย กลัวโดนสวนฮะ กลัวโดนสวนก็เลย อ่าสั่งทำให้มีกลับเฟสด้วยนะครับ นี่ครับ ก็คือมีปุ่มเร่งเสียงนะฮะ แล้วก็ ปุ่มปรับความถี่นะครับ แล้วก็มีปุ่มยกเบสนุ่มแข็งนะครับ แล้วก็มีกลับเฟสด้วยฮะที่สำคัญ ลูกค้ากลัวโดนสวนฮะ ก็เลยทำกลับเฟสด้วยครับ ไม่ต้องกลัวหลงทางนะครับ กลับเฟสได้นะครับ เฟสคืออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผม อ่าดูที่หน้าจอ scope นะครับผม อันนี้คือเฟสปกตินะครับ อันนี้คือกลับเฟสฮะ นะครับ มันจะกลับเป็นร้อยแปดสิบองศาเลยนะฮะ อันนี้คือเฟสปกติฮะ นะครับ ประมาณนี้ อ่าสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ยังไม่เข้าใจก็เดี๋ยวค่อย ดูตอนไลฟ์จบนะครับ ค่อยไปดูต้นคลิปนะครับ ว่าผมพูดเรื่องอะไรนะครับ อ่าภาพเสียงชัดดีไหมครับผม อันนี้คือเฟสปกตินะฮะ อันนี้คือสับขึ้นนี่คือกลับเฟสนะครับ กลับเป็นร้อยแปดสิบองศานะครับ ดูที่หน้าจอ scope นะครับผม อ่าอันนี้ลูกค้าส่งคอร์ส อี ซี สองร้อย นะครับ มาให้โมแบบว่าอ่า กลับเฟสด้วยนะครับ แล้วก็ยกเบสได้สองเสียงฮะ ยกความถี่สูงครับ เบสนุ่มกับเบสแข็ง อันนี้ลูกค้าไปเล่นอ่าลงพื้นครับ ลงพื้นหรือยิงหลังไม่รู้จำไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ลืมละ สั่งมา สองอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมีเพิ่งมีเวลาทำให้ฮะนะครับ อันนี้คือกลับเฟสนะครับผม ของเถื่อนฮะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ปีหาอะไรไม่รู้มีแต่สายไฟ <laughs> เต็มไปหมดเลย อันนี้ไม่ไม่ใช่ผลงานใหม่นะ มันทำทำนานแล้วนะครับ มันมีมาเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนะครับ นะครับ อันนี้เพิ่งเอามารีวิวให้ดูฮะ จริงๆมันมีมานานแล้วแหละคอร์ส อี ซี ยกนะครับผม อ่าโอเค นี่คือเฟสนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังนิดนึง เฟสคืออะไรนะครับ เฟสก็คือว่า อ่า คือเฟสสัญญาณที่ที่ดีเจเขาปล่อยออกมานะครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูไอ้ตัวสีเหลืองเนี่ยนะครับ สีเหลืองเนี่ยคือเฟสที่ดีเจปล่อยออกมานะครับผม คือสัญญาณเสียงที่เขาปล่อยออกมาพวกเสียงเพลงอะนะ อ่า เสร็จแล้วคราวนี้เวลาเราไปเล่นกับเพื่อนอะมันจะเป็นเฟสเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ เฟสเดียวกัน คือถ้าเฟสเดียวกันเนี่ยมันจะช่วยกันดังฮะนะครับ อย่างเช่นว่ามีรถสี่ห้าคันเนี่ยถ้าเป็นเฟสเดียวกันมันจะช่วยกันดังครับ แต่ถ้าเกิดว่าต่างเฟสใช่ไหมพี่ ต่างเฟสเนี่ยมันจะดังใครดังมันนะครับ มันจะดังใครดังมัน ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย คุณลองไปกลับขั้วลำโพงดู อย่างเช่นว่าตู้ซับเบสของคุณนะ sub bass เนี่ยเรามีลำโพงอยู่สองดอกใช่ป่ะอ่าไอไอลำโพงดอกเนี่ยเราต่อบวกลบที่ power ปกติเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงดอกเนี่ยคุณลองต่อสลับขั้วดูเอาบวกไปใส่ลบเอาลบไปใส่บวกแล้วคุณลองเปิดเบสดูเฟสมันจะหักล้างกันนะฮะ มันจะหักล้างกันกลายเป็นเบสไม่ดังมันดังอยู่ครับแต่ว่ามันมันไม่ได้ดังแรงอ่ะมันจะดังแบบเหมือนเบสไม่ออกอ่ะถ้าไม่เชื่อลองไปทำดูได้นะครับผมเรื่องเฟสเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่ามันต่างเฟสเนี่ยมันจะหักล้างกันฮะ เฟสหักล้างกันกลายเป็นไม่มันจะไม่ดังฮะอ่าประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเฟสเดียวกันเนี่ยมันจะช่วยกันดังฮะอย่างเช่นรถ สามสี่ คันเนี่ยถ้าเป็นเฟสเดียวกันมันจะช่วยกันดังนะครับช่วยช่วยกันดังหมดแต่ถ้าต่างเฟสเนี่ยมันจะดังใครดังมันฮะ power ใครแรงดอกใครแรงคนนั้นชนะเลยคนนั้นดังดังที่สุดเลย อ่าตัวเนี้ยผมทำเนี่ยมันจะเป็นแบบเอาเปรียบเพื่อนสักหน่อยนะคอร์สตัวเนี้ยนะถือว่าเป็นคอร์ส ขี้โกงอยู่นะ <laughs> เพราะว่าผมผมทำเนี่ยผมผมไม่ได้ทำเฟสเฟสให้มันเหมือนกันนะอ่าเดี๋ยวผมอธิบายต่อ อ่าสีเหลืองเนี่ยเป็นเฟสที่ดีเจเขาปล่อยออกมานะครับ สีเหลืองเนี่ยคือคือของดีเจแต่อันสีเขียวเนี่ยเราไม่ได้ทำให้มันเป็นเฟสเดียวกันกับดีเจนะเราเราเลื่อนเฟสมานิดนึงฮะเป็นสูตรของผมนะผมเลื่อนเลื่อนให้มันต่างจากดีเจนิดนึงก็คือว่าถ้าคุณเอาคอร์สตัวเนี้ยไปใช้ในงานโชว์อ่ะคุณยังไม่ต้องยกกลับเฟสเลยคุณดังกว่าเพื่อนแล้วเพราะว่ามันต่างเฟสแล้วตอนเนี้ยนะครับมันดังกว่าเพื่อนแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนกลับเฟสใส่เราแล้วเออเฟสเขาหักล้างเราได้ก็จริงเรายกขึ้นครับนี่ เรากลับเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับมันไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเป๊ะนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าผมทำต่างจาก ดี เจ ดี เจ เขาทำมาเขาปล่อยสัญญาณมาเท่านี้นะครับเป็นศูนย์องศานะครับผมศูนย์องศาคือมันจะมันจะ ขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยลงนะครับแต่ของผมเนี่ยทำลงก่อนแล้วค่อยขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ เฟสมันจะไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสององศานะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเฟสปกติเนี่ยผมก็กินขาดเขาแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำตรงนะครับผมผมเลื่อนมานิดนึงนะครับแค่นี้ก็ดังแล้วถือว่าเป็นเป็นคอร์สขี้ขี้โกงหน่อยนึงนะ <laughs> เป็นคอร์สแบบว่าเอาเปรียบเพื่อนสักหน่อยนึงเฟสเดียวกันก็จริงฮะแต่ว่าผมเลื่อนมานิดนึงนะครับแค่นี้ก็ดังดังกว่าเขาแล้วนะครับ เรื่องเฟสเนี่ยก็สำคัญฮะสำคัญอยู่ ถ้าใครอยากรู้ว่าเฟสมันหักล้างกันยังไงนะครับตู้ sub ของท่านนะมี sub อยู่สองดอกอะ อ่าดอกนี้คุณต่อบวกลบที่ power ปกติเลยนะครับส่วนดอกนี้เนี่ยคุณต่อสลับขั้วลองดูแล้วคุณลองลองไปเปิดเพลงเปิดเบสดู เบสมันจะไม่ดังอ่ะมันจะหักล้างกันนะครับผม มันจะหักล้างกันนะครับ อ่าขอบคุณสามสิบห้าคนดูครับวันนี้มาฟังผมโม้นะครับ อ่าเฟสก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยครับกลับเฟสได้ผมทำก็กลับได้จริงฮะใช้งานได้จริงนะครับผม คอร์สเถื่อนฮะคอร์สโม เบสล้วนๆเลยนะครับ อันนี้คือเร่งเสียงฮะอันนี้คือปรับความถี่นะครับปรับนุ่มแข็งได้นะครับผมอันนี้คือยกเบสนุ่มแข็งฮะ อ่าอันนี้คือยกกับเฟสครับผมมีกับเฟสด้วยนะครับ เอาไปเล่นกับเพื่อนกลัวโดนสวนฮะกลัวเพื่อนสวนมากลัวเราไปไม่เป็นนะฮะเคยมีนะสิบห้านิ้วลงพื้นไปเจอสิบสองนิ้วตู้พื้นสวน <laughs> อายคนยิบเป่งเลยเคยไปเล่นอยู่สิบห้าไปไม่เป็นเลย <laughs> นะครับอ่ามันมันก็ต้องมีกับเฟสนะฮะเอาไว้เอาไว้เข้างานโชว์นะครับไว้ไว้เล่นเล่นในงาน โอเคเดี๋ยวไปทดสอบเสียงให้ฟังฮะว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะโอเค เดี๋ยวดูกันว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ทำเพิ่งเสร็จหมาดๆเลยนะ ทำเพิ่งเสร็จเลย ไม่รู้จะดังไม่ดังนะ ถ้าต่อแล้วไม่ดังนี่ก็ ขำเหมือนกันนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไป ลองฟังเสียงดูฮะ งานค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยฮะ เดี๋ยวเคลียร์ให้ทุกเจ้านะครับผม เนี่ย ยังไม่ได้แกะหลายกล่องอยู่นะครับ ของส่งมาก็ถึงไปแล้วนะ เดี๋ยวผมดูให้แล้วกัน เดี๋ยวดูให้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงครับ คอร์ดโมเป็นอย่างไร ก็คุยเฟื่องเรื่องเฟสก็คุยจบไปแล้วเนาะ เรื่องเฟส เฟสคืออะไรนะครับ เฟสก็คือสัญญาณเสียงที่ดีเจเขาปล่อยออกมานะครับ เฟสนี่ก็ ไว้เวลาเข้างานนะครับ เวลาไปเล่นที่งานโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็สำคัญนะ มีมีประโยชน์ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เข้างานโชว์เราเปิดฟังปกติทั่วไปอ่ะ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่ายกกับเฟสมันเสียงมันไม่ได้เปลี่ยนนะ เสียงมันก็เสียงเดิมนะครับ เสียงเดิมไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเวลาไปเข้างานนะมันมันสำคัญนะ มันต้องได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเจอรถคันข้างๆกับเฟสใส่เราเนี่ยนะครับ เราโดนสวน เราก็ยอมแพ้ไม่ได้ฮะ เราก็กลับเฟสคืนฮะ กลับใส่เขานะครับ โอเค ระเบิดตุ้ม <laughs> ไม่ระเบิดนะครับ เพิ่งทำเสร็จหมาดๆ เดี๋ยวยกให้ดูครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไร ถ้าใส่กล่องไปแล้วหน้ายายมันก็จะประมาณนี้ เอ้ย หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะฮะ นะครับ มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นนะ <laughs> เนี่ยฮะ ยกกับเฟส โอเค เดี๋ยวลองเปิดเบสดูนะฮะ อ่า ได้ยินเสียงเปล่า ไม่รู้นะ เพราะผมไม่ได้ใส่ไมค์ครับ ผมใช้ไมค์โทรศัพท์เลย อ่า ปรับนุ่มหาแข็งได้นะฮะ เนี่ย แข็งแล้ว ประมาณนี้ฮะ อันนี้ยังไม่ได้ยกฮะ อันนี้ถ้าถ้ายังแข็งไม่พอนะ ยกขึ้น เนี่ย แข็งเลย ความถี่สูงฮะ พอยกแล้วก็ยังปรับนุ่มหาแข็งได้เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ประมาณนี้ฮะ อันนี้ลูกค้าไปเล่นลงพื้นเนาะ ลูกค้าต้องการเบสจิกๆ เบสความถี่สูงๆหน่อย ถ้าเอานุ่มๆแล้วไปเล่นลงพื้นอ่ะตายครับ สู้เขาไม่ได้นะครับผม ถ้าไปเล่นลงพื้นเนี่ย ถ้าเบสนุ่มๆนี้อย่างเงี้ยนะครับ ตายสู้เขาไม่ได้นะครับ ยิ่งเร่งยิ่งกระพือฮะ เล่นพวกลงพื้นหรือยิงหลังเนี่ย ความถี่เบสมันต้องตึงๆหน่อยฮะ เบสมันต้องจิกๆหน่อยนะครับ ก็ เป็นเชิงแบบว่ายังไงล่ะไม่ไม่ใช่ว่าแข็งแบบแข็งฟังจนฟังไม่ได้อะไรอย่างนั้นอย่างนั้นนะก็คืออย่างนี้ฮะเดี๋ยวให้ดู ก็คือว่า หมุนหมุนซ้ายเนี่ยจะออกนุ่มฮะหมุนซ้ายแต่ถ้าหมุนขวาเนี่ยจะออกแข็งนะครับ หมุนซ้ายจะออกนุ่มก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราฟังกินเหล้าฟังอะไรเงี้ยแบบฟังท้ายกระบะแล้วก็เออหมุนซ้ายหน่อยมันก็จะได้นุ่มๆอย่างเงี้ยเนาะเออถ้าเกิดว่าเราต้องการดังๆแล้วก็หมุนขวาหน่อยเอาแข็งๆนะเพราะว่าลงพื้นหรือยิงหลังอะเบสมันต้องแข็งๆจิกๆฮะถ้าเอานุ่มๆไม่ได้สู้เขาไม่ได้ตาย อ่าประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวลองยกดู โอ้ลั่นเลย <laughs> ประมาณนี้ครับ ทำกับผมไม่ต้องห่วงครับเห็นผลแน่นอนครับแต่ละปุ่มแต่ละสวิตช์ที่โฆษณาไว้นะครับ ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวให้ดูยกกับเฟส กับเฟสเสียงมันไม่ได้เปลี่ยนนะครับเสียงมันก็เสียงเดิมนั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่ามันมันกลับในเรื่องของสัญญาณเฉยๆว่า จากสัญญาณที่มันจะโค้งๆขึ้นนะครับผมคือสัญญาณกับเฟสมันจะมาเงี้ยมันจะขึ้นก่อนนะแล้วก็ค่อยลงอ่ะถ้าไอจังหวะที่ขึ้นน่ะคือเป็นจังหวะที่แบบว่าอ่าศูนย์องศาเริ่มเริ่มที่ศูนย์นะครับแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยถ้ากลับเฟสคือมันจะจากศูนย์แล้วก็ลงมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับเหมือนใน scope อะคนที่มาใหม่ยังไม่รู้อะไรก็ ยังไม่รู้ว่าผมโม้อะไรอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยดูไลฟ์จบแล้วค่อยไปดูอ่าต้นคลิปที่เพิ่งไลฟ์ตอนแรกๆนะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าผมพูดเนี่ยมันคืออะไร <laughs> นะครับ อ่าสวัสดีหกสิบคนดูด้วยนะครับ ประมาณนี้ฮะกับเฟสมันก็ไม่ได้มีผลต่อเสียงนะมันแค่กลับในเรื่องของสัญญาณเฉยๆนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูด้วยว่าอ่าคอร์สที่ทำไปแล้วเนี่ย เวลายกแล้วเห็นเห็นผลจริงฮะ นะครับ เห็นผลจริงครับผม คือรู้เรื่องครับผมเวลายกเวลาหมุนนะครับยกนุ่มแข็งได้นะครับแล้วก็สามารถกวาดความถี่ตู้ได้เหมือนเดิมนะปุ่มนี้นะนะครับ เป็นอ่าคอร์ส อี ซี สองร้อยโมครับผมครับประมาณนี้ครับผม ครับ อ่าเดี๋ยวขออ่านก่อน <laughs> ผมไม่ได้อ่านเลย อ่าส่งมาโมแบบนี้งบเท่าไหร่อ๋อ เอาแบบนี้อันนี้ลูกค้าทำอยู่งบ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมรวมส่งกลับนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ อี ซี สองร้อยโมครับ นี่ครับ อันนี้มันถ้าเป็นเล่นฟังเฉยๆผมไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้หรอกเอาโมโมแค่โมอัปเกรดเฉยๆก็พอแล้ว อันนี้ลูกค้าไปเล่นระบบใหญ่ครับไปเล่นยิงหลังครับแล้วก็ลงพื้น นะครับระบบใหญ่หน่อยมันก็เลยต้องทำยกครับไม่ถ้าไม่ยกมัน มันยังไงล่ะมันไม่เท่ <laughs> เดี๋ยวมันไม่จบเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้ครับมันต้องต้องยกหน่อยแล้วก็มันมีกับเฟสด้วยนะครับ หรือถ้าไม่มีกับเฟสเราทำยกยก boost ได้ฮะยก boost เบสคือเพิ่มเนื้อเบสขึ้นไปสองเท่านะครับพลังมันสะใจเลยนะครับ ก็ราคาเดียวกันครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม อ่าถ้าโมแบบไม่มีปุ่มยกสวิตช์ก็คือโมอัปเกรดเฉยๆครับพี่ คือเราแค่ปรับเปลี่ยนอะไรอัพความถี่ให้มันตึงขึ้นเฉยๆครับ อันนั้นทำอยู่เจ็ดร้อยครับผม ทำอยู่เจ็ดร้อยครับ เห็นผลกว่าเดิมแน่นอนครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ก็พามาดูเฟสเฉยๆแหละหลักๆ คือให้ดูเฟสที่หน้าจอ scope นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจบไลฟ์นี้ก็ไปกอคลิปดูเริ่มต้นนะครับ ว่าเฟสมันคืออะไรนะครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องเฟสครับผม วันนี้คุยกันเรื่องเฟสนะครับ ว่าเฟส ร้อยแปดสิบองศาศูนย์องศาคืออะไรนะครับ เฟสศูนย์องศาก็คือเฟสปกตินะครับ คือเฟสร้อยแปดสิบองศาก็คือเฟสที่เรากลับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีอีกเฟสหนึ่งครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ ไม่ได้ไลฟ์นานครับลิ้นพันกัน เดี๋ยวมีเฟสอ่าสามร้อยหกสิบองศาครับก็คือว่ามันกลับแล้วกลับอีกได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ มีทำไว้อยู่ตัวหนึ่งนะครับทำไว้อยู่ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้อีกนิดนึงครับผม มันจะมีเฟสไอ้ที่ผมให้ดูใน scope อะคือมันเป็นเฟสที่เป็นเฟสตรงนะครับ คือว่ามัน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 จะต่างเส้น
อ่ามาดูนะครับ หลายคนสงสัยว่ากลับ
อ่าให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ
ดูแล้วนะ
อันนี้คือเฟส
อ่าหมุนแล้วนะครับ ดูนะครับ
อันนี้คือเฟสทับเส้นนะครับ
ดูนะครับอ่า ดูที่หน้าจอ scope นะครับ นี่ครับ กำลังหมุนครับกำลังหมุนนี่กลับแล้วเรียบร้อยนี่ครับมันจะเลื่อน
อ่าดูที่หน้าจอ scope มา อ่านี่อันนี้คือกลับเฟสแล้วฮะ
คือเลื่อนได้นี่เราชอบเฟสตรงไหนเราก็เลื่อนเอานะครับ
อันนี้คือกลับเฟสแบบ volume ครับ
กลับประมาณนี้ก็ได้นี่หรือว่าจะกลับหมดเลยนี่กลับหมดเลยก็นี่แบบนี้เลยนะครับ
อันนี้คือเลื่อนได้ครับ
นี่ครับ กลับเฟสก็ใช้งานได้จริงครับผมนะ ใช้ได้นะครับ อันนี้คือหมุนสุดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
อันนี้กลับเฟสแบบ volume นะฮะคือเลื่อนเฟสได้
สุดอันนี้คือกลับหมดเลย อ่าถ้าเรา กล้อง ไม่ค่อยโฟกัสอ่านี่ถ้าเรากลับนิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้นี่อันนี้คือกลับนิดเดียว
อ่าดูในหน้าจอ scope นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือกลับนิดเดียว
นะครับ นี่กลับนิดเดียวนะครับ กลับนิดเดียวก็จะหมุนมาประมาณเนี้ยนะครับผม
อ่า ถ้ากลับถ้าเป็นแบบ volume จะละเอียดหน่อยฮะ
ไม่โฟกัสอีกแล้ว
volume จะละเอียดครับเลื่อนเฟสตามที่เราต้องการเลยนะครับ
นี่ประมาณเนี้ยนะครับ เนี่ยกลับได้จริงครับผมกลับได้จริงนะครับ
อันนี้กลับเฟสแบบ volume
เห็นผลครับผม โอเคครับรู้เรื่องครับกลับเฟสได้ครับกลับเฟสได้นะครับ
อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงนะฮะ
ประมาณนี้ นี่กลับแล้ว
อันนี้
ที่หน้าจอ scope นะครับผม
อันนี้ อันนี้คือเฟสตรงนะฮะเฟสเฟสตรง
โอเคผมจะหมุนให้ เอ่อนะครับอ่าเดี๋ยวดู
อ่า อันนี้คือเฟสตรงฮะ เฟสตรงจะเป็นอย่างนี้ฮะ คือมันทับเส้นกันเลยนะ ระหว่างเฟสที่ดีเจปล่อยมากับเฟสในรถเรานะ คือทับเส้นมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือกลับเฟสแบบ volume นะฮะ แบบ volume เนี่ยมันละเอียดดีครับผม มัน มันจะเลื่อนตรงไหนก็ได้นะครับ มันไม่เหมือนสวิตช์นะ สวิตช์กลับปุ๊บเป็นร้อยแปดสิบเลยนะครับ สวิตช์มีแค่ศูนย์กับร้อยแปดสิบนะครับ แต่ว่า volume เนี่ย มันมีศูนย์แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงร้อยแปดสิบนะครับ ขึ้นไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือเฟสตรงจะเป็นประมาณนี้
ดูที่หน้าจอ scope นะครับผม โอเคผมจะหมุนให้ดูแล้วนะ
อันนี้ก็ทำไว้นานแล้วฮะตัวนี้
อ่าหมุนแล้วนะครับดูนะครับดูนะครับอ่าดูที่หน้าจอ scope นะครับนี่ครับ กำลังหมุนครับกำลังหมุนนี่กลับแล้วเรียบร้อยนี่ครับมันจะเลื่อน
อ่าเลื่อนได้ อ่าเลื่อนเอาเนี่ย
คือเลื่อนได้เนี่ยเราชอบเฟสตรงไหนเราก็เลื่อนเอานะครับ
นี่เลื่อนเอาเนี่ย อันนี้กลับเฟสแบบ volume ฮะ
กลับประมาณนี้ก็ได้นี่หรือว่าจะกลับหมดเลยนี่กลับหมดเลยก็นี่แบบนี้เลยนะครับ
อันนี้อันนี้คือกลับหมด
นี่ครับ กลับเฟสก็ใช้งานได้จริงครับผมนะใช้ได้นะครับ อันนี้คือหมุนสุดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หมุนสุดนี่คือกลับหมดเลย อ่า ถ้าเรา กล้อง ไม่ค่อยโฟกัส อ่า นี่ ถ้าเรากลับนิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้นี่ อันนี้คือกลับนิดเดียวนะครับ นี่กลับนิดเดียวนะครับ กลับนิดเดียวก็จะหมุนมาประมาณเนี้ยนะครับผม ไม่โฟกัสอีกแล้ว นี่ประมาณเนี้ยนะครับ
ไส้เถื่อนๆครับตัวนี้
เนี่ยกลับได้จริงครับผม กลับได้จริงนะครับ เห็นผลครับผม โอเคครับ รู้เรื่องครับ กลับเฟสได้ครับ กลับเฟสได้นะครับ กลับเฟสได้จริงครับ
อ่าก็จบลงไปฮะ อันนี้เอามาให้ดูว่าอันนี้กลับเฟสแบบ volume ก็ผมก็ทำได้ฮะ อันนี้กลับแบบสวิกสวิกมีแค่ศูนย์กับร้อยแปดสิบ แต่ว่า volume เนี่ยคือเราหมุนได้เลยตั้งแต่ศูนย์ไปกวาดหาเอาเลยนะครับ ว่าจะเล่นกับเพื่อนกลัวโดนเพื่อนสวนว่าจะกลับเอาช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็หมุนเฟสเอาได้นะครับผม โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ คุยเฟื่องเรื่องเฟสวันนี้นะครับ ก็หวังว่าอาจจะ เป็นประโยชน์กับมือใหม่ที่กำลังหัดเล่นนะครับ ว่าเฟสคืออะไรนะครับ เฟสสัญญาณก็อย่างนี้แหละครับผมที่ผมเอาให้ดูมีประโยชน์แล้วก็มีความสำคัญมาก เวลาเราไปเข้างานโชว์นะครับ เข้าในงานพวกเครื่องเสียงพวกอะไรเงี้ย เฟสแต่ละเฟสมันจะหักล้างกันได้นะฮะมันจะสวนกันนะครับ ถ้าเป็นเฟสเดียวกันมันจะช่วยกันดังนะฮะแต่ถ้าต่างเฟสมันจะดังใครดังมันครับ นี่คือเฟสของสัญญาณนะครับ ประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะครับผม อ่าอยู่จังหวัดอะไรอยู่ชลบุรีครับผมอยู่ชลบุรีครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตอบให้นะครับผม <laughs> ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเดี๋ยวให้แอดมินไล่ตอบให้นะครับผม โอเคครับ หลับฝันดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ